สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษนะครับ ระหว่าง iQOO Neo 9 สีขาวแดงกับสีฟ้านะครับ ซึ่งฝาหลังเนี่ยจะต่างกันนะ ตัวขาวแดงเนี่ยจะเป็นหนังนะครับ เนี่ยมันจะมีลวดลายหนังนะ แล้วก็สีฟ้าเนี่ยผมไม่แน่ใจจริงๆนะว่าเป็นกระจกหรือว่าพลาสติกนะครับ ลองเคาะๆดูมันก็แน่นๆเหมือนกระจกนะทุกคน ดูตัวสีขาวแดงนะครับเป็นหนัง ส่วนตัวสีฟ้านะครับว่าน่าจะเป็นกระจกนะครับ เดี๋ยวจะมา test ความร้อนกันนะครับ ตามชื่อคลิปเลยนะ จะใช้แอปตัวนี้นะครับในการ test แล้วก็การ test เนี่ยความสว่างอะไรต่างๆ เราก็ตั้งให้มันเท่ากันหมดเลยนะ แล้วก็ดูอุณหภูมิห้องนะครับ ผมยิงไปที่โต๊ะนะ 29 องศานะครับ ดูที่ตัวเครื่องก่อนนะครับ เริ่มต้นเลยประมาณ 32.0 องศานะครับ ตัวสีฟ้านะทุกคน นี่ 31.4 นะครับ เย็นกว่ากันนิดๆหน่อยๆนะครับ ประมาณ 1-2 องศานิดๆนะครับ แสงหน้าจอก็เล็งให้สุดตามนี้เลยนะครับ ทุกอย่างนะครับสเปคเดียวกันแรมรอมความจุเท่ากันหมดเลยนะ ใครสนใจนะครับผมก็แปะพิกัดไว้ให้แล้วด้านล่างใต้คลิปเหมือนเดิม สามารถไปกดสั่งซื้อได้เลยนะครับ แล้วก็จะ test ประมาณ 40 นาทีนะทุกคนกดเริ่มไปเลยนะครับ ดูกันนะว่าตัวไหนเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับมันระบายความร้อนเร็ว มันร้อนเร็วกว่ากันยังไงอะไรยังไง มาดูกันนี่วาร์ปมาอีกทีหนึ่งนะครับ มี 3 เครื่องนะ อุณหภูมิห้องนะครับ 28.8 เครื่องแรกนะครับ iQOO Neo 9 สีขาวแดง 47.5 นะครับ เครื่องต่อมานะครับ สีฟ้า 47.7 นะครับ C9 Turbo นะครับ อันนี้วางขำๆนะครับ test ไปด้วยเลย 44.5 นะครับ สังเกตเลยว่าตัวสีฟ้าเนี่ยมันจะร้อนกว่านิดนึงนะครับ ส่วนตัวเทอร์โบนี่เย็นเลยนะ ตอนนี้ 27 นาทีนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไง สีขาวแดงนะครับเห็นเลข 5 เลยนะ 50 องศาจุด7นะครับ 50.7 องศานะ เครื่องนึงก็เลข 50 เหมือนกันนะครับ วัดตรงใกล้ๆบริเวณ CPU เลย แล้วก็เวลาเราวัดเนี่ยเราก็วางไว้กับโต๊ะเลยนะครับ นี่ 50.8 นะครับ ส่วนตัว C9 Turbo นะครับ ก็เย็นๆนะครับ 46.7 นะ 37 นาทีนิดๆ 50 องศานะครับ ยังอยู่นะ นี่ 51 องศานะครับ ตัวต่อมานะครับ สีฟ้า 51 เหมือนกันด้วย เท่าไหร่ 51.4 นะครับ ตัว C9 Turbo นะครับ เหมือนจะมีขึ้นมาเล็กน้อยนะ ประมาณ 2 องศานะครับ 48.7 นะครับ ตัวนี้ร้อนช้าหน่อยนะ สรุปเลยนะครับ ความร้อนสีแดงกับสีฟ้าเนี่ย ต่างกันไหมมันต่างกันแบบ 0.5 องศาถึง 1 องศานะครับ ต่างกันไม่มากนะ ตัวสีแดงเนี่ยมันจะร้อนช้ากว่า แล้วก็ตัวสีฟ้าจะร้อนเร็วกว่านะครับ ประมาณนี้นะ ส่วนตัวสีดำเนี่ยผมไม่มีเครื่องนะครับ ไม่ได้ test ให้เลยนะ ก็ test ให้ดูนะครับ 2 สี สีฟ้ากับสีดำเนี่ยผิวสัมผัสด้านหลังน่าจะเป็นแบบเดียวกันนะ จะมีตัวสีแดงเนี่ยที่แตกต่างนะครับ ที่เป็นหนังไปครับ เดี๋ยวไปดูตอนระบายความร้อนกันนะว่าความร้อนตัวไหนเนี่ยมันจะลดเร็วกว่ากันนะครับมาอยู่กับตอน test การระบายความร้อนนะครับ ตอนนี้ก็ run มา 20 นาทีนะครับ ให้มันแบบร้อนๆเลยนะ 50 องศานะครับ ดูตัวสีฟ้าเนี่ยมัน 51 นะครับ ตัวสีขาวแดงก็ 50 นะ จับเวลานะครับ เดี๋ยวลองวัดดูเลย ปิดแอปอะไรให้เรียบร้อยนะทุกคน เดี๋ยวมาดูกันนะว่า 1 นาทีผ่านไป 2 นาทีผ่านไปเนี่ย อุณหภูมิจาก 50 มันลดลงเหลือเท่าไหร่ และอะไรมันลดเร็วกว่ากันนะครับ มาแล้วครับ 1 นาทีผ่านไปนะ ตัวสีแดงนี่เปิด Always On Display ไว้ด้วยนะครับ วัดตัวสีแดงก่อนเลยนะ ได้เท่าไหร่มาดูกัน 48.1 นะครับ ตัวสีฟ้านะครับ แบบปิดหน้าจอด้วยนะ อันนี้เป็น 48.8 นะครับผม ต่อมานะครับ 2 นาทีมาดูกันเป็นยังไง สีแดงก่อนเลยฟึบ 46.5 นะครับ ส่วนสีฟ้านะครับ 46.9 นะครับ ก็ต่างกันแบบนิดๆนะครับ 0.5 0.6 องศานะ 4 นาทีผ่านมานะครับ 43.9 สำหรับสีแดงขาวนะครับ 44.3 องศานะครับสำหรับสีฟ้านะ ช่วงสุดท้ายนะครับ 5 นาทีมา 42.7 นะครับสำหรับสีขาวแดง แล้วก็ 43.1 สำหรับสีฟ้านะครับก็หลายคนกลัวว่าสีขาวแดงที่มันเป็นหนังเนี่ยมันจะร้อนกว่าสีฟ้าแล้วก็สีดำนะครับ ผมก็ได้ลอง test ให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ผลก็ออกมาสีขาวแดงเนี่ยก็ไม่ได้ร้อนกว่าตัวสีฟ้านะ ตัวสีฟ้านี่ร้อนกว่าอีกนะครับ จากผล test นะ ร้อนกว่ากันก็ไม่ได้มากนะครับ ประมาณแบบมากสุดก็ประมาณ 1.5 องศา 2 องศานะครับ ไม่ได้เป็นแบบ 4-5 องศาเลยนะ สามารถใช้งานได้ปกตินะครับสำหรับสีขาวแดง แล้วก็เป็นผล test ที่เกินคาดนะครับที่มันแบบอุณหภูมิน้อยกว่าตัวสีฟ้านะครับ ประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับคลิปพิเศษคลิปนี้นะครับ iQOO Neo 9 สีขาวแดง vs สีฟ้านะครับ น่าจะจบกันเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็สำหรับคนที่อยากดูเรื่องความร้อนตัว Neo 9 กับ Z9 Turbo เนี่ยก็มีให้ดูในคลิปนี้ด้วยนะ ผมได้วัดไว้หรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ น่าจะได้วัดไว้แหละ ก็ประมาณนี้นะครับ ใครอยากสั่งซื้อลิงก์คำสั่งซื้ออยู่ด้านล่างใต้คลิปเลย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ อยากให้เป็นคลิปอะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามา